ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2566 นะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ดวงคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงของคุณนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะมากเลยนะคะ คุณมีโอกาสได้รายได้เพิ่ม ได้รายได้พิเศษ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงิน หลายๆคนมีโอกาสที่จะได้เก็บเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามา ช่วงนี้นะคะ เซนส์ดีเซนส์แรงนะคะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังขยันนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ หาช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ หาเงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลงทุนสิ่งที่คุณหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่จะไปสอบราชการทหารตำรวจมีโอกาสได้รับชัยชนะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถ เลขที่บ้านและเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว สีเหลือง และสีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 614 นะคะ แล้วก็ 18 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ